อสิตดาบสได้ไปพักผ่อนในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เข้าพักในรัตนวิมาน นั่งบนทิพยรัตนบัลลังก์เสวยสุขในสมาธิ เมื่อท่านได้ออกจากสมาธิในตอนเย็นแล้ว ยืนอยู่ที่ประตูวิมานมองไปทางโน้นทางนี้ ท่านก็แปลกใจที่ได้เห็นเหล่าเทวดา โดยมีท้าวสักกะเทวราชหรือว่าพระอินทร์ทรงเป็นพระประมุข ยืนโบกผ้าทิพย์ในท้องถนนใหญ่หกสิบโยชน์ พวกเทวดาจึงได้กล่าวตอบท่านไปว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ บัดนี้พระโพธิสัตว์ผู้เป็นรัตนะอันประเสริฐ ไม่มีผู้เปรียบได้เกิดขึ้นแล้วในโลกมนุษย์ เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขที่ลุมพินีวัน ในชานชนบทของพวกสักยะ ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงพากันยินดีเบิกบานอย่างเหลือเกิน อันว่าพระโพธิสัตว์นั้นเป็นอัครบุคคล